เพลงให้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้เรามีเป็น Special Version นะฮะอีกหนึ่ง เอ็ม วี ดีกว่าครับ
ครับผมเป็น เอ็ม วี ของพี่ time นะครับผมเป็น Special Version นะครับผมที่รายการเพลงสดๆของเราเนี่ยทำให้เป็นไงไปชมกันเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ อะไร เดี๋ยวดูสิ เย้สวัสดีครับ ผม time vamp ครับ time นิธิวิทย์บุญมีนั่นเองครับ
Okay, look at the mirror.
사랑해요. 안녕하세요. 안녕하세요. 사랑해요.
จะเป็นอะไรก็ Me too Me too
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีเธอมีเธอ
ตากล้องหญิงของเรา
I like everything you do เธอชอบอะไรก็ Me too Me too ชอบอะไรฉันชอบด้วยในใจมีเธอมีเธอ only you เธอรู้ว่าเธอช่วย love me too.
Happy birthday to
เย้
you Happy birthday to you Happy birthday Happy
อื
birthday
ม
Happy birthday to you โอเค
เย้ขอบคุณนะ
อ่า ครับผมด้วยผมเป็นตัวแทนของวงแวมที่หลงเหลืออยู่ในรายการเพลงสดๆนะครับผมผมก็ขออวยพรนะครับเป็นในฐานะที่เป็นน้องรายการน้องคนกลางนะครับผมก็ขอให้พี่
ครับ เนี่ย
time มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับผมแล้วขอให้อยู่คู่วงแวมเป็นเสาหลักของวงแวมครับผม
เสาหลักเลยขอบคุณนะโอเคขอบคุณครับ
ตลอดไป ครับรักพี่ครับผม
เออ
อ่า
ขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรายการตอนนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคำอวยพรก็ปีนี้เป็นปีที่ที่ดีสุดจริงๆนะขอบคุณทุกๆคนด้วยครับ
ครับ อืมเยี่ยมมาก